อืมคิดถึงที่สุดเลยชื่นใจจริงๆเลย
หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
ลูกแม่นี่เก่งจริงๆเลยเรียนจบเอาใบปริญญามาให้แม่จนได้
ก็มีแม่เก่งนี่นาไม่งั้นหนูก็คงไม่มีโอกาสหรอก
นิวเยียร์คือความภูมิใจของแม่นะไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลย
ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจทำงานหาเลี้ยงแม่เองนะแม่จะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อย
จะให้แม่เลิกได้ยังไงนั่นมันอาชีพแม่นะ
ก็ตอนนี้หนูเรียนจบแล้วไงคะต่อจากเนี้ยหนูจะเลี้ยงแม่เองนะ
แม่ไม่อยากเสียรายได้ตรงนี้เงินมันเยอะนะลูก
แต่ทุกวันนี้เราก็มีเงินเยอะแล้วนะแม่การศึกษาหนูก็มีอาชีพอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อาชีพที่แม่ทำมันไม่ดีตรงไหนถึงมาว่ากันแบบนี้
ไม่ใช่นะคะแต่หนูไม่อยากให้แม่ออกไปเหนื่อยแล้วนี่
งานมันไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยนะลูกดีกว่าให้แม่อยู่เฉยๆลูกก็รู้
ตอนนี้หนูไปสมัครงานที่บริษัทใหญ่ๆเอาไว้หาเลี้ยงแม่ได้สบายเลยนะเราอะเงินก็มีมันคงไม่ลำบากไปกว่านี้หรอกแม่อยู่กันแค่สองคน
ถ้าเป็นเพราะเรื่องแค่นี้แม่คงเลิกไม่ได้หรอกไม่ใช่เพราะงานแบบนี้หรอทำให้ลูกเรียนจบเมืองนอกได้ ก็เพราะอาชีพแม่ทำให้เรามีทุกวันนี้แล้วตอนนี้แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่จะให้เลิกไปได้ยังไงล่ะลูก
ทำไมฉันถึงอยากให้แม่เลิกงานนี้น่ะหรอ
ขอบคุณค่ะเจริญเจริญนะลูก อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแม่ของฉันเป็นขอทาน
อ๋อดังหน่อยจ้า
เขาเป็นมาตั้งแต่ฉันยังเด็กฉันจำได้ว่าแม่เคยพาฉันไปนั่งขอทานด้วย
ขอบคุณค่ะ
อาชีพนี้แหละที่ทำให้ฉันเรียนจบเมืองนอกมา แต่ตอนนี้ฉันกับแม่ก็ไม่ลำบากแล้วฉันไม่อยากให้แม่ต้องมานั่งทำงานแบบนี้อีก ฉันเคยได้ยินที่หลายคนรักในงานที่เขาทำถึงไม่อยากเลิกทำมัน มันทำให้ฉันสงสัยว่าที่แม่เลิกทำงานนี้ไม่ได้ เพราะแม่รักในอาชีพนี้งั้นหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันว่ามันเป็นเพราะเงินดีมากกว่า
ขอบคุณมากนะคะคุณนิวเยียร์ที่มาช่วยทางมูลนิธิของเรา
ฉันอยากทำงานด้านจิตอาสามานานแล้วค่ะ อยากช่วยเหลือคนที่ลำบากจริงๆ
มูลนิธิยากไร้ของเรามีแต่คนที่ลำบาก ทั้งคนเล่ร่อนไร้งานทำ เด็กกำพร้า บางคนก็พิการ ทางเราก็รับดูแลเท่าที่ไหวแล้วค่ะ อัตราคนเล่ร่อนก็เพิ่มขึ้นทุกปี ยิ่งช่วงนี้มีโรคระบาดหนัก ผู้ต้องการความช่วยเหลือก็เพิ่มขึ้น พวกเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ
ค่ะ ฉันถึงเห็นใจอยากช่วยเหลือพวกเขาไม่ใช่แค่บริจาคเงิน แต่อยากช่วยงานแบบเต็มตัวเลยค่ะ
มีโครงการอีกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทางมูลนิธิของเรา ฟ้าเองก็เป็นพนักงานที่คอยประชาสัมพันธ์และประสานงานความช่วยเหลือค่ะ
ตั้งแต่คุณฟ้าทำงานด้านนี้มีมุมมองยังไงบ้างคะสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆ
สะท้อนให้เห็นอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีข่าวเปิดโปงมิจฉาชีพเยอะมาก ทำให้กระทบต่อผู้ที่มีความเดือดร้อนจริงๆ คนไทยนะคะ เป็นคนที่ใจดีแล้วก็ขี้สงสาร พวกมิจฉาชีพเลยใช้ตรงนี้หากินกับคนอื่น อย่างพวกขอรับบริจาคในเฟซหรือขอทานปลอม คนพวกนี้ทำให้คนที่ลำบากจริงๆเดือดร้อนไปด้วย เพราะคนเขาก็ไม่อยากจะช่วยเหลือกัน กลัวจะถูกหลอก
อ๋อค่ะ ฉันเข้าใจ
บางทีไม่ได้ลำบากจริงๆ แต่ก็ขอความช่วยเหลือ บางคนส่งลูกเรียนจบเมืองนอกเลยนะคะ
แย่เลยนะคะคนแบบนี้
ใช่ค่ะ สงสารคนที่เขาลำบากจริงๆ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
ที่บอกว่าทำงานจิตอาสาจริงเหรอลูกแม่คิดว่าทำเป็นครั้งเป็นคราวซะอีก
ใช่ค่ะ หนูทำงานที่มูลนิธิคนยากไร้ คอยช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส ฝ่ายสวัสดิการนะคะ
ทำไมต้องมาทำงานอะไรแบบนี้แม่อุตส่าห์ส่งให้ไปเรียนเมืองนอกเพื่อจบออกมาจะได้มีงานทำดีๆไม่ใช่ไปทำมูลนิธิอะไรนั่นน่ะ
แม่คะ แต่หนูก็ภูมิใจนะคะ ที่เรียนจบมาสูงขนาดนี้ แต่หนูรู้สึกไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ มาคิดดูแล้ว เงินที่หนูเรียนจบ แต่มันมาจากเงินตั้งกี่คนที่เขาไม่รู้นะแม่
มันไม่ใช่เงินของคนอื่นมันมาจากการทำงานของแม่
แต่แม่ก็รู้นี่ว่ามัน
ทำไมลูกจะดูถูกอาชีพแม่เหรอเป็นขอทานแล้วมันยังไง
แม่ส่งหนูเรียนจบจนตอนนี้ชีวิตหนูดีกว่าคนที่มาบริจาคด้วยซ้ำนะแม่ เราใช้ชีวิตหลอกลวงคนอื่นมาเยอะแล้วนะแม่ต่อจากเนี้ยหนูจะชดใช้ตาบาปเพื่อการช่วยเหลือคนอื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นมันคืออาชีพของแม่
แม่ก็รู้ว่าสัมมาอาชีพมันคืออะไรมันคืออาชีพสุจริตไงแม่แต่แม่ก็รู้ว่าคนอื่นเขาลำบากกว่าเราก็มีแม่ก็ยัง
จะบอกว่าแม่เองก็มีมือมีเท้าใช่ไหมแกจะว่าแม่แบบนี้เหรอ แม่ผิดหวังในตัวแกมากเลยตั้งใจจบให้เรียนสูงๆส่งให้เรียนถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วนี่อะไรกลับมาทำงานเพื่อสังคมเงินเดือนน้อยกว่าที่แม่ไปนั่งขอทานเขาอีก
แต่หนูก็ทำงานแบบที่แม่บอกก็ได้นะคะแต่แม่ก็ต้องเลิกเป็นขอทาน
นี่แกจะยอกย้อนฉันเหรอ
ตราบใดที่แม่ยังให้สังคมช่วยเหลือแม่อยู่หนูก็คงต้องชดเชยคืนสังคมให้เขาไปค่ะ เลือกเลยนะแม่อยากกินอะไรอ่ะ
จะเลี้ยงแม่มีเงินเหรอไหนงานที่ทำไม่ได้เงินเดือนไง
หนูก็พอมีเงินเก็บอยู่อะแม่ไม่ได้ใช้อะไรมาก
ก็บอกแล้วไงให้ไปหางานที่มีเงินเดือนทำก็ไม่ยอมไป
หนูเน้นอิ่มใจมากกว่าอิ่มท้องค่ะ
ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ แม่หนูไม่มีเงินกินข้าว หนูจะเอาเงินไปซื้อข้าวให้แม่ แม่หนูไม่สบาย
แล้วหนูขายยังไงล่ะคะ
ถุงละ20 บาทค่ะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ
งั้นพี่เอาหมดเลย
ไม่ต้อง เดี๋ยวแม่จ่ายเอง หนูทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
ทั้งหมด60 บาทค่ะ
อาลูก
หนูไม่มีทอนค่ะ
ไม่ต้องทอนหรอกเอาไปเถอะลูกซื้อข้าวให้แม่กิน
ขอบคุณมากค่ะ
เออหนูแล้วแม่หนูอยู่ที่ไหนล่ะพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมพี่อยากช่วย
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ้าว คุณนิวเยียร์
คุณฟ้าคะ ให้เงินป้าขอทานคนนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าเขาน่าสงสาร ฉันให้เงินเป็นประจำ ป้าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทางมูลนิธิเราดูแลอยู่ค่ะ
ทำไมเราไม่ช่วยเขาแก้ปัญหาโดยที่ไม่ให้เขามานั่งขอทานแบบนี้ล่ะคะ
ป้าเขาบอกว่าเขายังดูแลตัวเองไหวอะค่ะ ฉันก็เลยช่วยเป็นแค่เงินเล็กๆน้อยๆ ข้าวบ้างอาหารบ้างเป็นบางที
เราควรให้เขาหยุดทำอาชีพขอทานนะคะ อาชีพนี้มันควรหมดไปนานแล้ว
มันไม่มีทางหมดไปหรอกค่ะ ตราบใดที่เรายังช่วยเหลือเขาได้ไม่ดีพอ เขาก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แค่ให้เงินเล็กๆน้อยๆ ก็น่าจะพอต่อชีวิตเขาได้ ฉันเองก็ให้ไม่ได้มาก แต่ก็อยากช่วย อย่างน้อยชีวิตฉันก็ไม่ได้ลำบากเหมือนป้าเขา
ที่จริงแม่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิของลูกมาตลอด แต่แม่ไม่ได้เขาตามติดชีวิตมากนะ ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าแม่มีเงินมากขนาดนี้
ถ้าแม่คิดได้จริงๆ หนูจะดีใจมากเลยนะ
ต่อไปนี้แม่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่จะเลิกเป็นขอทานแล้วนะ
นี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะคุณป้า คุณป้าอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าเพิ่งย้ายมา ถ้าอร่อยก็มาอุดหนุนป้าบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เอาข้าวไป หรือจะเข้าไปกินในร้านก็ได้นะ ถ้ารู้ว่าทำมาหากินเองแล้วมีความสุขแบบนี้นะ แม่คงไม่ต้องไปทำแบบนั้นตั้งแต่แรกละ
เห็นแม่มีความสุขหนูก็ดีใจเล่า
ที่ผ่านมาแม่คิดสั้นไป ไปเป็นขอทาน มีเงินทองมากมายส่งลูกเรียนจนจบ แต่สุดท้ายก็มีแต่ความน่าละอายใจ แม่ก็รู้สึกผิดในใจมาตลอด ต่อไปนี้แม่จะทำมาหากินโดยสุจริต แม่จะช่วยเหลือสังคม จะได้ชดใช้ความรู้สึกผิดอันนี้
หนูดีใจนะคะแม่ที่แม่คิดได้ แม่ แล้ววันเนี้ยหนูเพิ่งโอนเงินให้วัดพระบาทน้ำพุไปช่วยเขาอ่ะ เงินเดือนหนูออกพอดี อีกอย่างหนูก็ได้ใช้ความรู้ที่หนูเรียนมาช่วยเหลือสังคมด้วยล่ะค่ะ
ดีแล้วลูก หมั่นทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปนะ
ดูซิว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างหิวข้าวจังเลย
อร่อยทุกอย่างเลย
น่ากินม
นี่อันนี้